สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ของ Google Drive นะครับ อย่างแรกนะครับคือเราต้องสมัครเข้าระบบก่อนนะครับของ Google บางคนถ้ายังไม่มีนะครับ ก็สามารถระบบได้นะครับ วันนี้เราจะไม่สอนนะครับว่าสมัครยังไงนะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าจะเข้าสมัครเข้ายังไงนะครับ สิ่งแรกนะครับ ถ้าเข้าระบบมาแล้วผมผมผมมีแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าระบบนะครับ ก็จะพิมพ์รหัสเข้าไปนะครับ ใช่ไหมอ้าวรหัสไม่ใช่อ่าครับผมเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาในระบบแล้ว หน้าตาของ Google Drive ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าคืออะไรบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวดของอีเมลนะครับ มีของ Google Drive นะครับ มี Google Site สามารถทำได้หลายๆอย่างครับทำได้ค่อนข้างมากครับ ของ Google Drive ก็จะมีหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็คือ Drive ของผมงานของผมนะครับ ที่ได้ทำในรายวิชาวิจัยนะครับ เพื่อพัฒนาผู้เรียน นี่นะครับ Drive บางคนนะครับ Drive ก็เราสามารถสามารถหาได้แท็บข้างด้านบนนี้นะครับ บาง Google Drive นะครับ มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ยังบางคนนะครับจะใช้แฟลชไดรฟ์นะครับ หรือว่า thumb drive ในการใส่ข้อมูลหรือเซฟงานอะไรต่างๆครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าแฟลชไดรฟ์เราจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็มี แปด จิก หก จิก สิบสอง จิก ก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับ Google Drive เนี่ยครับ เราสามารถสามารถเอางานใส่ไว้ในนี้ได้นะครับ เมื่อเราไปที่ไหนนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เราก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูลงานของเราออกมาใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถแก้ไขงานในนี้ของเราได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวงานตัวอย่างงานของผมนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานต่างๆครับ เราสามารถแก้ไขได้ตลอดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประวัติส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับจะผ่านออกไปครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น PowerPoint นะครับ ก็เป็น PowerPoint ก็แนะนำตัวของผมเองนะครับ ก็จะมีไปทำ YouTube ด้วยวิดีโอแนะนำตัวเองนะครับ ก็จะมีอันนี้คือแบบสอบถามต่างๆนะครับ ก็เราสามารถใช้ทำแบบสอบถามได้นะครับของ Google Drive ประโยชน์ของ Google Drive ก็มีเยอะแยะนะครับ หรือเราสามารถอัปโหลดเก็บงานนะครับ เข้ามาที่นี่นะครับ ก็มีอัปโหลดนะครับ ก็จะมีแบบเป็นไฟล์นะครับ ก็เราจะดาวน์โหลด Word หรือ PowerPoint ต่างๆเก็บไว้นะครับ ก็คลิกที่ไฟล์นะหรือเราจะเอาเป็นแบบโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ แต่โฟลเดอร์นี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่าโฟลเดอร์นี้มันมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ก็เลยจะใช้เวลาหน่อยนะครับโฟลเดอร์นะครับ นี่ก็ตัวอย่างนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นงานกลุ่มต่างๆนะครับ นะครับ สมมุติว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ก็มาคลิกที่สร้างที่นี่นะครับตอนนี้ก็มีโฟลเดอร์นะครับอ่าสมมุตินะครับ สร้างโฟลเดอร์ Document ของเรานะครับ ก็จะมีสร้างโฟลเดอร์นะครับจะพิมพ์รหัสว่า ของฉันนะครับ ฉัน นะครับ นี่ครับอ่าเราก็สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ ก็จะเป็น เราจะเราสามารถเอางานของเรามาใส่ได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของผมนะครับ อันนี้เป็นไฟล์นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบ Word นะครับ เอกสารนะครับนำเสนอก็จะมี PowerPoint นะครับ แบบฟอร์มภาพประกอบต่างๆนะครับ งานนำเสนอก็จะเป็น PowerPoint นะครับ แบบฟอร์มก็จะเป็น แบบฟอร์มภาพประกอบนะครับผมจะแสดงตัวอย่างครับสร้าง Word นะครับผมอ่านี่ครับ อันนี้ก็จะเหมือน Word ทุกอย่างนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือนะครับ มีขนาด มีฟอนต์ มีอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็แท็กนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ถ้าเราจะต้องการจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับคลิกที่เอกสารที่ไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ได้ ครับผม นี่ของฉันนะนะครับ ชื่อไฟล์ที่ผมตั้งนะครับ นี่ก็สามารถติดดาวได้นะครับ เพื่อการหาที่ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับมีดาว นี่นะครับผมนี่ สามารถติดดาวตรงข้างหน้าด้านหน้านี้ได้นะครับ สำหรับในกรณีที่เราอยากให้ คนอื่นนะครับ เห็น งานของเรานะครับ เราให้คลิกที่แชร์นี่นะครับผม เข้ามานะครับ แล้วก็คลิกที่เปลี่ยนนี่นะครับผมอ่าเราก็ ก็จะมีนะครับ แบบมีเป็นแบบสาธารณะนะครับ นี่ได้ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ สามารถเข้าได้มหาวิทยาลัยราชวิทยาลัยนะครับ เข้าได้หมดแล้วครับ ผมก็จะคลิกไว้เป็นสาธารณะทางเว็บนะครับ คนที่มี Google Drive นะครับ หรือว่ามี Gmail นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูงานของผมได้หมดนะครับ ผมกดบันทึกไว้นะครับเสร็จสิ้น ปกตินะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ก็จะเป็นแค่ส่วนตัวนะครับ เรา เราก็จะเห็นได้แค่คนเดียวนะครับ คนอื่นไม่สามารถที่จะเห็นงานของเราได้ หรือเรา หรือเราสามารถจะกำหนดเป็นตัวบุคคลก็ได้นะครับ ก็แบบเนี่ยครับ ระบุตัวบุคคลนะครับ ระบุตัวบุคคลนะครับ เราก็แชร์ไปให้เขาเองนะครับ ครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับนี่ครับ สักครู่นึงครับอ่านี่ โอ้โหไม่ใช่ละไม่ใช่ นี่ครับผม แล้วนี่ก็จะมีตั้งค่านะครับ นี่ที่เข้ามานะครับ ก็จะมีตั้งค่านะครับว่าผู้คนนั้นบางคนก็สามารถที่จะ แก้ไขงานของเราได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาจะสามารถเข้ามาแก้ไขงานของเราได้นะครับรายงานก็จะเซฟ แต่ของเขาเลยนะครับ ก็อาจจะมีคนอื่นอาจจะแกล้งเราได้นะครับ นะครับ นี่ก็คือ วิธีใช้ Google Drive เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือเราสามารถทำงานกลุ่มก็สามารถทำได้หลายๆคนพร้อมกันนะครับ มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับผมนี่ครับ อย่างนี้งานตัวอย่างงานกลุ่มนะครับครับ ก็เคยใช้กันมานะครับ ก็มีสามารถช่วยกันทำได้นะครับ จะดูสมาชิกได้ที่ไหนเนี่ยครับ ก็ตัวอย่างงานกลุ่มเมื่อก่อนนะครับ ก็มีสมาชิกกลุ่มอยู่ประมาณสี่คนก็ช่วยกันทำในนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ